กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้นะครับเรามาอยู่กันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับเกม Minecraft ในเวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบหก นะครับ โดยที่วันนี้ครับหรรษาเขาไม่อยู่นะครับ ผมก็เลยทำหน้าที่เป็นตากล้องแทนหรรษานะครับ โดยที่วันนี้ครับเราจะไป ใช้ Eye of Ender เนี่ยในการตามหา อุ้ย ไอ้นี่แม่งก็ขัดกูพูดจังเลย เราจะไปใช้ Eye of Ender ในการตามหาประตู การที่จะไป The End กันนะครับ โดยที่ผมจะทำหน้าที่เป็นคนโยนลูกบอลนะครับ ส่วนอัศวินเขาก็จะมี Frost Walker ไว้ เปิดทางนะครับ เพราะว่าตอนนี้เราอยู่กลางเกาะเผื่อว่ามันบินบินไปกลางทะเลแล้วก็จะตามมันไปได้นะครับ ก็ตามนั้นครับ แล้วดูสองพี่น้องนี่มันเล่นอะไรกันนี่ เอ้าแล้วแล้วให้ให้กูเป็นคน Frost Walker แทนน่ะ
ใช่
โอ้โห แล้วรองเท้า
ใช่แล้วกูก็จะปักไปตามทาง
อือหือ มา
มาไปฝั่งนู้นมาไปฝั่งนู้น
แป๊บอ่ารู้สึกมีพลังอำนาจ เย้ย ดูสิจะพาเราไปไหน
ไปเนี่ยออกไป
เอ้ย อย่าตก อย่าตก ผมมารอแล้ว
แม่งแตก
เอ้า ย่อยสลาย อ้าว แล้ว
ไปแล้วเราก็เดินลงไปก่อนเดินเราก็เดินลงไปก่อน
เอาแล้วอัศวินหายไปไหนอ๋ออ๋ออยู่นี่
ลงไปเรื่อย
เออว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว ยีด
ไปทางไหนต่อ
เย้ยป๊าบ นี่เนี่ย โอเคมั่นใจละ
ๆอืม
มัน
น้องว่า ลูกนี้แตก
ไม่แตกไอ้บ้า
ไม่แตก ตกตกน้ำไปแล้ว
ไอ้นี่ก็แช่งตลอดเลย
โอเค งั้นเรามั่นใจแล้วว่ามันจะพาเราขึ้นบกไปนึง
อาบแดดเดี๋ยวสาด
มา เดี๋ยวเดี๋ยวขอวิ่งมาดูก่อน อี ดูซิจะพาเราไปไหน
ลงไป
โอเค ลงไปเรื่อยๆ
เดี๋ยวมันแตกหมด
ไปทีละนิดทีละหน่อยนะครับ เพราะว่า
อุ๊ย
เราเป็นสาย slow life นะครับ เราไม่ใช่นัก speed run
แต่คนดูไม่
เอ๊ะ
slow life นะครับ
เดี๋ยวตั้ง timelapse เอาก็ได้
ยียี กูเพิ่งออกยูกะไปไปชื่อคน โอ้โห ตะวันตกเรื่อยๆเลย อุ้ย
ขึ้นภูเขาอีกแล้ว
เฮ้ย
มัน เดี๋ยวเดี๋ยว
แฟนทอมมาอีกตัวหนึ่งละ
มันไม่ต้องขึ้นภูเขาลูกด้านขวาเนี่ย ไปภูเขาไอ้ลูกด้านหน้านี่ดีกว่า อุ้ย
ฝึกฝึกฝึก
แน็กคิงไม่ใช่ลีโอไอ้เสร็จ
มันอาจจะเงียบๆนิดหน่อยนะครับ
เอาแล้วไง
เพราะว่าไม่ไม่มีหรรษา
เอาจริงๆแบบว่า เอาจริงไม่มีหันษาก็เงียบอยู่แล้วนะ
ปึ๊บ อุ้ยทะลุไปแล้ว อ้าว จมดิน มันมัน Ender Pearl จมดินไปแล้ว
น้องกูไวกว่ามึงอีกไอ้
เอ้ย นี่ไง มันโหลดข้างบนนี่ มา มา mark ทางไว้นี่มา
เฮ้ยสเกลเว้ย
อู้แฟนทอม
โอ้ยโอ้กี่ตัวน่ะ
บอกแล้วแฟนทอมตามมึงมา
สะดุ้ง
สอง อัศวิน mark ทาง mark ทาง
อุ๊ยแน็ก
เว้นมาทางหน่อย
มาร์คอยู่
Yes แม่
ป่ะ
มันทำอยู่ไหน
เดี๋ยวแป๊บนึงขอดูก่อน
ไปเถอะช่างมันเถอะ
โอ้แฟนทอมสองตัวเลยอะ
โอเคยังตรงยังตรงไปเรื่อยๆ
ลงแบบโดนามิด
กูลงแบบเจ็บตัวเหี้ยๆเลยเนี่ย นี่แน่ เอ้ยอย่าลืมถ่ายฉากแอคชั่นพวกกูด้วย
อือหืออุ้ย
อืมไอ้เหี้ยเผาป่ะ เอ้ย
กลัวรักตัวกลัวตายครับผม มาละ เดี๋ยวดูว่ามันยังจะต้องตรงไปอยู่หรือเปล่า
ต้องไปเหมือนเดิม
อุ๊ยอ่ะอ่ะ
ถอย creeper หลัง จัดการให้เราเพื่อน
ยังตรงไปเรื่อยๆเลยว่ะ โอเคมันย่อยสลาย ตอนนี้เหลือแค่สี่ลูก
เหลือสี่ลูกเองเหรอ
ไม่ไม่ก็มันยังมี
ไม่เป็นไรหรอกเราไม่ได้ตั้งใจจะไปอยู่แล้ว
ยังมีบางลูกอ่ะที่ที่น้องมึงเก็บไว้อ่ะ โอเค
อยู่ที่น้อง
น้องน้องมึงเก็บไว้กี่ลูกอ่ะ
อยู่ที่น้องสาม
กู กูหนึ่ง น้องกูสาม
โอเคตอนนี้เราเหลือแปดเนาะ แฟนทอม งั้นเราเจาะ
จริงๆแล้วจำทางได้ใช้แค่ทีเดียวนั่นแหละใช้แค่ลูกเดียว เพราะว่ายังไงมันก็
คือเราเราไม่มั่นใจไงว่ามันจะพาเราเลี้ยวเมื่อไหร่อ่ะ เราก็ต้องเดินไปแล้วก็ปาเป็นระยะ
มันไม่มีเลี้ยวหรอกมั้งพี่
เลี้ยวมันอาจจะมีก็ได้ไม่รู้ดิ
มันจะมีทำไมเลี้ยวเพราะมันม้างแต่เราไปถึงมันอยู่แล้วนะ
ไม่
เดี๋ยวพอเราเดินไปเรื่อยๆก่อน
คือ อย่างนี้ถ้าถ้าตรงงั้นเราก็ตรงไปเรื่อยๆเนาะเพราะยังไงเราก็ต้องปาเป็นระยะอยู่แล้วเปล่าเพราะไม่งั้นถ้าเราวิ่งเลยไปนานแล้วเงี้ยเราเราจะรู้ได้ไงว่าเราวิ่งเลยไปแล้ว
ใช่
เราจะลืมเราจะลืม
นะ
ว่ามันอยู่ที่ไหน
<coughs> อุ้ย
อุ้ยชิบเพอชิบเบอร์
มันอยู่ในน้ำ
ลืมมันอยู่ในน้ำไม่มีรอยหรอก
อุ้ยอุ้ยอุ้ยตกตกตก
น้องว่าเนี่ยต้องวางต้องวางสะพานไปแล้ว
แฟนทอมตีอ่ะ เนี่ย เดี๋ยวเจอโรนิโมไปก่อนไปหนึ่งไปหนึ่ง
เอ้ยไอ อ้อมภูเขาดีไหมวะกูรำคาญละ
อุ้ย อ้อมอ้อมภูเขาไปเหรอ่ะงั้นก็อ้อมปะ อ้อมแล้วเราค่อยกลับมาอยู่ในทิศ สวย
เท่านั้นนะอุลตร้าแมนไกอาเลย คิริคิริมาเน
โอ้ยพี่น้องทำร้ายกันเองว่ะ
โอมาเต
ไปละ
ก็ขวาง
ปุ๊บไปไปต่อเหอะอย่ามัวแต่ยิงมันเลย
อยากเก็บแต้มว่ะอยากได้ Play of the Game
ดูมัน มา ยังไงเราต้องขึ้นขึ้นภูเขาอ่ะหรือเดินอ้อมไปเอา
กูเดินอ้อมว่ะ
อ้อมอ้อมดีกว่าอ้อมดีกว่าขี้เกียจปีนละ
กูเบื่อละ รู้สึกว่า ขนาดกูคิดว่าการเดิน ตรงดิ่งไปเนี่ยแม่งมันไม่เสียเวลานะรู้สึกว่าแม่งเสียเวลากว่าเดิมอีกอะ
นั่นดิ เพราะว่ามันต้องเสียเวลาปีนซ้ายปีนขวาขึ้นภูเขาไง มันเลยรู้สึกว่ามันนานกว่าปกติ นี่เศษ Nether นี่
ใช่ก็กูถึงบอกว่าเสร็จ Nether กูเอาของมาแล้ว
โอเค
แม่งมี flint and steel ให้กูอีกหนึ่งอันนะโคตรดีอะ
ดูสแต็กน้องมาร์ค
สวยงาม
สรุปฟอร์สเลยคราฟไอ้นะฟอร์สวอลเกอร์มาแม่งเสีย อี เอ็กซ์ พี ไม่พอเสีย Emerald กูอีกเช็คโยนเช็คหรือยัง
เออเนาะไม่ได้เช็คสักพักละ อุ้ย อุ้ย
เอ้ยมันกลับมันกลับ
มันย้อนกลับแสดงว่าเราวิ่งเลยละ
กลับทาง น้องก็แตกอ่ะอ๋อโอ้ยมาขอโทษ
เอ้ยเจอหมู่บ้านเอ็น
เฮ้ยหรือว่ามันอยู่ทำว่า
พีซี
เอ็น พี ซี
หมู่บ้านทรายเอ้ย
เฮ้ยมึงขว้างทำไมสองรอบ
มึงกูกดเมาส์ขวาเพลินไปหน่อย เนี่ยไง แล้วเจอหมู่ เอ็น พี ซี ด้วย
ผมเลยนะ
โชคสองเด้ง
โดนแน่
โชคสองเด้ง เนี่ย มัน
สองเด้งบ้าอะไร
มันมัน อุ้ย
สัตว์คนตีนวัว
ย่อยสลาย
เฮ้ยระวัง iron golem
เอาระวังทำไมเราไม่ได้ทำร้ายมันซะหน่อย
ก่อน
น้องกลัวไปทุบ
ไม่
เอ็น พี ซี
เอ้ย
เฮ้ย
กระตุย อันนี้ อันนี้เริ่มเริ่มงงละ
ลองไปอีกรอบหนึ่ง
เอ้า
เฮ้ย
แสดงว่ามันอยู่ข้างล่างนี้
ข้างล่างนี่แหละ
เออ ข้างล่างนี้ เพราะ เพราะตะกี้ปลาแล้ว แล้วลูกมันก็หายไปเลย แป๊บนึงนะ กู กู
ลูกมันลูกมันมุดลงไปเว้ย
เดี๋ยว เดี๋ยวขอปลา
ลองเช็คดู
ปลาอีกลูกหนึ่งปึ๊บ ลง ลงใต้ดิน ตรงนี้ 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 ไอวินตรงนี้เลย
เอ้า
ไอ้วางน้ำเผื่อไว้กูหน่อยเดี๋ยวกูจะโดดลงไป
โอเค โอเคแป๊บนึง
มันใกล้เกิน
โอเคตรงนี้
กว่า
ตรงนี้ ชัดเจน ชัดเจน แจ่มแจ้ง อ่ะ วิน มา กูทำแทมโพลีนไว้ละ
อุ้ยอุ้ย
สวย ได้เวลาขุด
เฮ้ยอย่าขุดดิ่งแล้วต้องพยายามขุดเป็นเก้าคูณเก้าเว้ยที่ลุงพีทำอ่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวกูขอไปเป็น
ท่านผู้ชมครับตอนนี้เราก็เจอ
supervisor
เรียบร้อยนะครับแน็กเอาเชือกก่อน
แบบมีเชือกแล้วไปข้าม
เฮ้ย เจอแล้วเจอแล้ว เจอแล้ว ปลอดภัย ปลอดภัย ไม่มีลาวาในเส้นทางเลย สวยงาม น้ำ วางวางน้ำแล้ว
อ่าเดี๋ยวมาเข้าคอก
แต่ระวังอย่างเดียวระวังจมน้ำตาย
เดี๋ยวกูตามไป
แป๊บนึง แป๊บนึง เดี๋ยวเดี๋ยวกู
เดี๋ยวกูตามไป
แป๊บนึง แป๊บนึง เดี๋ยว เดี๋ยวกูวางน้ำให้ พวกมึงจะได้โดดลงมาได้
อุ้ยเหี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 ้ยเอามาคิงลบไปแล้ว
สัตว์ เอา
เอามาคิง
มาเลือดบางนะ
มาคิงแน็กมาได้คาบบันไดเอง
ไปไปไปมาคาบแล้ว
พวกมึงโดดโดดลงมาได้เลยนะเว้ย ถ้ามึงทำบันไดลิงเสร็จแล้วอ่ะ
เหรอ
เดี๋ยว เดี๋ยวประมาณสักสามสิบบล็อกได้มั้ง
โอเค
ไม่รู้ดิ ไม่ได้นับอะ แต่คือ
ใช้โอ
โอเคสามสิบพอดี
ไม่ได้สูงมาก
เอ้ยเหี้ยกูก็สามสิบพอดีเลยอย่างเหี้ยเลยโดดลงมาเลย
โดดโดดได้วางน้ำไว้แล้ว
เอ้า
อย่าโอเคเอาน้ำออกเลย
อ่ะแล้วก็ทำ ทำบันไดลิงขึ้นไป สวัสดีครับ
ไอ้มึงไม่เอามาเอาน้ำออกว่ามันทำลำบากอะ
อ๋อ
ไอสัตว์ไอ้
แป๊บนึง แป๊บนึง เรียบร้อย
โอเคเกินเกิน ประมาณยี่สิบ ยี่สิบ ห้าบล็อก
อ๋อโอเค งั้นสวยเลย
กูลงล่างนะเดี๋ยวมึงไปทางนั้นเลย แม่งทางไม่ใช่ทางตันนี่หว่าทางลงล่างพอดีเฮ้ยเนี่ยเรามีซิลทัสเราก็
นี่ไงเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
เย้ท่านผู้ชมครับในที่สุดก็จะได้จบซีรีส์สุดแสนจะน่าเบื่อนี้สักที
เดี๋ยวไอ้สัตว์
พวกมึงรีบๆเคลียร์กับขี้ๆด้วยไอสัตว์เอาซิลทัสขุดด้วย
ฮะ ไม่มีซิลทัสอ่ะ
เวรกรรมกูมีขวานซิลทัสอะมันขุดได้ไหมวะ
ไม่ได้ ขวานนะเว้ย
ไปยุ่งดีกว่าเดี๋ยวเผลอทุบ
เดี๋ยวกูสำรวจสตองโฮก่อนนะ แม่งทางอย่างเยอะเลย
อ่ะบล็อกดิน mark ทำเรียบร้อยละ จะได้ไม่ต้องหลงทาง
มืดพอดีเลยวะ ตึงตึงตื้อดึง ตึงตึงตื้อดึง
โอเค
แม่ง
ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นการจบการผจญภัยของพวกเราใน part นี้ก็คือการที่เราได้เดินทางมาจนได้ค้นพบกับประตูไปโลก The End แล้วครับ ก็ part ต่อไปก็จะเป็นการที่พวกเราจะไป เติมไอ้ลูกแก้วให้มันเต็มให้มันเต็มกับ ประตู The End สักทีนะครับ แล้วเราจะได้ เราจะได้ไปถล่มมังกรกันครับ แล้วก็จะได้ปิดซีรีส์
อุ้ยม้า
Minecraft หนึ่งจุดสิบหก ของพวกเราแก๊ง KACHIMUCHI ได้อย่างสวยงามตามท้องเรื่องนะครับผม ก็ตอนนี้ก็เป็นเสาที่พวกเราทำไว้เพื่อจะเป็นการ
อืมอืม
เอ่อ เป็นการ mark เส้นทางไว้เป็นสัญลักษณ์เออ
สัญลักษณ์
นั่นแหละ ก็สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน
เรา
สวัสดีครับ
แต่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 
เราต้องเล่นจบก่อนที่แพทใหม่จะลงนะ
แต่แต่แต่